ไลท์เทเลอร์คือกองหน้าวัย 31 ปี ที่ปัจจุบันสังกัดสโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับ 13 ในเดอะแชมเปี้ยนชิพครับ สำหรับเทเลอร์หมอนี่ไม่ได้มีจุดเด่นเรื่องยิงประตูเป็นกอบเป็นกำ ไม่ใช่สไตรเกอร์ผลงานร้อนแรงถึงขั้นมีลุ้นดาวซัลโว หากแต่สิ่งที่ทำให้ชื่อของไลท์เทเลอร์โด่งดังในลีกรอง คือเทคนิคสังหารจุดโทษสุดเยือกเย็นอันเป็น signature ของเขาต่างหาก ที่ผ่านมาเราอาจเคยเห็นการยิงจุดโทษหลากหลายวิธีทั้งกระโดดแปเบาๆแบบจอร์จินโญ่และบรูโน่ เฟร์นันเดส ซอยเท้ายาวๆกว่าจะได้ยิงของเปาป็อกบา หรือจะดึงจังหวะหลอกโกลคีปเปอร์แบบมาริโอบาโลเตลลี่ หากแต่กับเทเลอร์ต้องบอกว่าวิธีของเขา cool กว่านั้น หมอนี่วัดใจผู้รักษาประตูด้วยการเดินมายิงโต้งๆเลย โดยวิธีสังหารลูกนิ่ง 12 หลาของเทเลอร์ก็ง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อนครับ หากได้จุดโทษเขาจะหยิบบอลไปวางตรงจุดยิง ก่อนจะถอยออกไปไกลพ้นพื้นที่หัวกะโหลก พร้อมรอสัญญาณจากผู้ตัดสิน คือที่เห็นถอยสักไกลไม่ใช่จะวิ่งมาเต็มแรงหรือกราดซัดเต็มข้อเอาสะใจอะไรนะ ความจริงตรงกันข้ามด้วยซ้ำเพราะนั้นนะคือระยะก้าวสำหรับไว้เดินล้วนๆ ใช่ครับคุณฟังไม่ผิด ที่ถอยไกลๆนี่เจ้าตัวตั้งใจเอาไว้เดินล้วนๆ คราวนี้เมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้น เทเลอร์ก็ค่อยๆบรรจงย่างก้าวอย่างใจเย็น สายตาจับจ้องปฏิกิริยาผู้รักษาประตู รอให้คู่แข่งทิ้งน้ำหนักตัวพร้อมกับเลือกมุมยิง เมื่อทุกอย่างลงล็อกก็ง้างเท้า ก่อนจะตุ้มอย่างที่เห็น เรียกว่าเป็นเกมวัดใจระหว่างเขากับโกลคีปเปอร์อย่างแท้จริงครับ คือหากผู้รักษาประตูหลงทางรีบทิ้งน้ำหนักตัวก็เสร็จเทเลอร์ แต่ถ้าวันไหนเจอโกลชั่วโมงบินพอกัน แล้วเกิดดักทางถูก โอกาสเสียท่าก็มีไม่น้อย สำหรับไลท์เทเลอร์เจ้าตัวยิงแบบนี้มาสักพักแล้ว ประเด็นคือหลายครั้งหลายหน แม้ต้องสังหารจุดโทษภายใต้สถานการณ์กดดัน ต้องรับหน้าที่ท่ามกลางเสียงโห่ในสนาม เทเลอร์ก็ไม่มีหวั่นครับ เขาเยือกเย็นพอจะยิงตามสไตล์ที่ตัวเองถนัด เคสตัวอย่างก็เกมแชมเปี้ยนชิพฤดูกาล 2019 ถึง 2020 แมตช์ระหว่างบาร์นสลีย์เปิดบ้านรับชาลตัน ต้นสังกัดเทเลอร์ณขณะนั้น ช่วงท้ายเกมทีมเยือนตามหลังเจ้าบ้านอยู่ 2-1 หากแต่พวกเขามาได้จุดโทษนาที 89 ท่ามกลางเสียงโห่เสียงกดดันของแฟนบอลบาร์นสลีย์บวกกับนี่เป็นประตูตัดสินผลการแข่งขันช่วงท้ายเกม แน่นอนว่ามือสังหารย่อมอยู่ในภาวะกดดันไม่น้อย ทว่าสำหรับเทเลอร์นั่นไม่ใช่ปัญหา เขาเดินมายิงตามสูตรก่อนบอลจะไหลเข้าประตูไปแบบนิ่มๆครับ โดยครั้งหนึ่งเคยมีนักวิจารณ์ลูกหนัง พูดถึงเทคนิคการยิงจุดโทษของไลท์เทเลอร์ว่าผมไม่เคยเห็นใครยิงจุดโทษได้ผ่อนคลายเท่าเขามาก่อน เทเลอร์คือชายผู้สงบ สุขุม และเยือกเย็นที่สุดในซิตี้กราวด์ เล่ามาถึงตรงนี้แม้จะดูช่ำชองไม่เป็นสองรองใครเรื่องยิงจุดโทษทว่าเปอร์เซ็นต์ซัดสำเร็จของหมอนี่ก็ไม่ได้แน่นอนขนาดนั้น ตลอดอาชีพค้าแข้งเทเลอร์ยิงจุดโทษไปทั้งหมด 31 ครั้ง เข้า 23 พลาด 8 ตีคร่าวๆโอกาสสำเร็จจะอยู่ที่ 74%กล่าวคือ 4 ครั้งต้องมีพลาดสักครั้งละ อย่างไรก็ตามแฟนบอลไม่ได้จดจำตัวเลขสถิติเหล่านั้นซะหน่อย กลับกันหากเอ่ยชื่อของไลท์เทเลอร์สิ่งแรกที่ปิ๊งขึ้นมาในหัว คือภาพหมอนี่ค่อยๆบรรจงเดินยิงจุดโทษสุดใจเย็น ตามสไตล์เขาต่างหากครับ